ค่ะเราจะมาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะโดยประธานาธิบดีจีนและรัสเซียค่ะต่างแสดงสัมพันธภาพที่แน่นแฟ้นในโอกาสจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่เมืองโซชิขณะที่ทีมกู้ระเบิดฮ่องกงประสบความสำเร็จแล้วนะคะหลังจากที่ใช้เวลากู้ระเบิดสงครามขนาด 900 กิโลกรัมค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจฮ่องกงเปิดเผยว่าประสบความสำเร็จในการรื้อถอนระเบิดสงครามหรือระเบิด ANM 66 ของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งเป็นอีกหนึ่งระเบิดที่มีขนาดใหญ่และอานุภาพสูง โดยระเบิดดังกล่าวถูกพบในดินแดนที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าระเบิดสงครามดังกล่าวถูกพบขึ้นในสถานที่ก่อสร้างใจกลางเมืองของฮ่องกงใกล้กับสนามแข่งม้าชื่อดังของประเทศ จุดที่พบระเบิดยังใกล้กับวัดของซิกและโรงแรมหลายแห่งในย่านที่อยู่อาศัยด้วย ดังนั้นรัฐบาลฮ่องกงจำเป็นต้องสั่งอพยพประชาชนกว่า 2,260 คนออกจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเองเนื่องจากระเบิดลูกนี้มีน้ำหนักถึง 900 กิโลกรัมและมีความยาวราว 1.7 เมตรพร้อมเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 0.6 เมตร ขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองโซชิประเทศรัสเซียนะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำจีนคนแรกที่เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จัดขึ้นในต่างประเทศด้วยการเดินทางไปยังเมืองโซชิทางตะวันตกของรัสเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวหรือโซชิเกมระหว่างวันที่ 7-23 กุมภาพันธ์ ทั้งนี้ก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดที่จะมีขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนายสีจิ้นผิงได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่รีสอร์ทหรูริมทะเลซึ่งนายสีจิ้นผิงกล่าวในช่วงหนึ่งว่ารัสเซียกับจีนเป็นทั้งเพื่อนบ้านหุ้นส่วนและพันธมิตรที่ดีต่อกันมาตลอดและจะกระชับความสัมพันธ์เช่นนี้เอาไว้ตราบนานเท่านาน หนังสือพิมพ์ Global Times สื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนรายงานด้วยว่าในขณะที่ผู้นำประเทศมหาอำนาจอื่นไม่ได้เดินทางไปร่วมพิธีเกิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีจีนกับรัสเซียจึงเป็นที่ชัดแจ้งต่อสายตาคนทั่วโลกแล้วว่าผู้นำของทั้งสองประเทศยังคงรักษามิตรภาพต่อกันเป็นสำคัญ